ฮัลโหลค่ะ
เออโบนี่พี่ไทยนะ
ค่ะว่าไง
เออพี่เพิ่งเห็นโบลงรูปอะไปซื้อรถใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ไวเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเวลาตัวใหม่เลยค่ะพี่
อันนี้คือไหนตัวท็อปปะ
ตัวท็อปค่ะ
ใช่เออพี่ก็เล็งๆไว้เหมือนกันเนี่ยกำลังดูแต่ว่ายังยังไม่รู้เลยไปดูมาหลายที่แล้วกันแต่ยังไม่ถูกใจอะแคมเปญพวกอะไรอะแล้วของที่โบไปออกมาเนี่ยได้โปรโมชั่นอะไรมา
ตัวนี้หนูได้โปรดาวหมื่นเก้าค่ะ แล้วก็ผ่อนประมาณเก้าพันนิด
แล้วพวกของของแถมอะไรเงี้ยมีมีเยอะไหมอะ
ๆอันเนี้ยเขาให้หนูชุดแต่งมาด้วย ชุดแต่งรอบคันแล้วก็ของแถมอื่นๆเนี่ย
อ้าวเหรอ
ประกันภัยชั้นหนึ่งเขาให้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ของแถมแบบมาตรฐานเนี่ยเขาให้มาครบเลย
เฮ้ยจริงเหรอหมื่นเก้าเหรอพี่ไปดูมาหลายที่ไม่มีที่ไหนให้ชุดแต่งมีที่นี่ดาวหมื่นเก้าเนี่ยนะแล้วเรื่องเซลล์อะเป็นไงบ้างเซลล์ดีไหมอะ
ใช่ บริการดีค่ะ ติดตามงานดี แล้วก็แบบพวกเอกสารอะไรเงี้ย เราต้องเตรียมอะไรบ้าง เขาก็จะให้คำแนะนำดีมาก
เออว่ะเออเดี๋ยวดูของโบดีกว่าที่ไหนนะโบอันนี้ไปออกที่ไหนอะอยู่แถวไหน
หนูออกกับสยามนิสสันมหานครค่ะ หนูออกที่สาขาสุวินทวงศ์เขามีหลายสาขานะ
อ๋อสู้ จริงเหรอมีมีสาขาอะไรบ้างอ่ะ
เขามีที่อ่อนนุชมีลำลูกกาค่ะ แล้วก็มีที่พหลโยธินด้วย
อือฮะ
แต่ว่าหนูออกที่สำนักงานใหญ่สุวินทวงศ์
อ๋อเหรออะไรนะสยามอะไรนะ
สยามนิสสันมหานคร พี่ search ใน Facebook ก็เจอนะคะ พิมพ์ภาษาไทยเลยว่าสยามนิสสันมหานคร